Wayne Dyer บทเรียนชีวิตแห่งพลังความคิดและปัญญา สวัสดีเพื่อนเพื่อนผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะเดินทางไปกับชีวประวัติของ Wayne Dyer นักคิด นักเขียนและปาฐกถาที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลก ชีวิตเริ่มแรก Wayne Dyer เกิดเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม คศ 1940 ที่เมืองเดทรอยต์มลรัฐมิชิแกนประเทศสหรัฐอเมริกา เขาเติบโตมาในครอบครัวที่ยากลำบาก เลี้ยงดูโดยแม่เพียงลำพัง ซึ่งต้องต่อสู้กับชีวิตเพื่อเลี้ยงดูลูก3 คน ช่วงวัยเยาว์เต็มไปด้วยความท้าทาย เขาถูกส่งไปอยู่โรงเรียนประจำและสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าประสบการณ์เหล่านี้กลับกลายเป็นพลังขับเคลื่อนให้เขาค้นหาความหมายของชีวิตและพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เวนมุ่งมั่นทางการศึกษา เขาสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยเวน รัฐมิชิแกน และต่อมาได้รับปริญญาเอกทางการศึกษาเริ่มต้นอาชีพเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย จุดเปลี่ยนชีวิต การค้นพบพลังจิตวิทยาและจิตวิญญาณ ในช่วงต้นทศวรรษ 1970 เวนเริ่มหันมาสนใจการพัฒนาตนเองอย่างจริงจัง จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นเมื่อเขาเขียนหนังสือชื่อกำจัดจุดอ่อนเพิ่มความมั่นใจ ซึ่งกลายเป็นหนังสือขายดีและสร้างชื่อเสียงให้เขาอย่างมาก หนังสือเล่มนี้ขายได้มากกว่า 35 ล้านเล่มทั่วโลก Wayne Dyer พัฒนาแนวคิดที่เน้นพลังของจิตใจและความคิดเขาสอนว่า 1. พลังแห่งความคิด เราสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ด้วยพลังความคิด ความคิดเชิงบวกสามารถสร้างความเป็นจริงได้ 2. การปล่อยวาง ปล่อยวางความกลัวและข้อจำกัดที่สร้างขึ้นเอง เชื่อมั่นในศักยภาพของตนเอง 3. จิตวิญญาณและความเชื่อ เชื่อในพลังเหนือธรรมชาติ มองโลกอย่างมีความหวังและเป็นบวก แนวคิดสำคัญ การพัฒนาตนเองอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เวนพัฒนาแนวคิดการพัฒนาตนเองผ่านหนังสือและการบรรยายมากมาย เขาสอนให้ผู้คนเข้าใจว่า ความสุขเกิดจากภายในไม่ใช่จากภายนอก จงเป็นคนที่คุณต้องการพบ การเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นที่ตัวเรา คำคมอมตะที่ทรงพลัง เมื่อคุณเปลี่ยนแปลงมุมมองที่คุณมีต่อโลก โลกก็จะเปลี่ยนแปลงไปพร้อมกัน ความสุขคือทางเลือกไม่ใช่ผลลัพธ์ อย่ายึดติดกับสิ่งที่คุณสูญเสียแต่จงเชื่อในสิ่งที่คุณจะได้รับ Wayne Dyer ท้าทายเราว่า 1. เริ่มต้นด้วยความคิดเชิงบวก 2. เชื่อในตัวเอง 3. ปล่อยวางความกลัวและข้อจำกัด 4. ติดตามความฝันอย่างไม่หยุดยั้ง 5. พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ช่วงปลายชีวิต มรดกแห่งแรงบันดาลใจ Wayne Dyer จากไปเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม คศ 2015 แต่มรดกทางความคิดยังคงมีชีวิตและสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลก เขาสอนเราว่าชีวิตนี้คือของเรา จงใช้มันอย่างมีความหมาย สร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองและผู้อื่น บทส่งท้าย คำสอนสู่ชีวิตที่มีความหมาย คุณคือสิ่งที่คุณคิด ขอท้าทายทุกท่านให้ลองนำคำสอนของ Wayne Dyer ไปปรับใช้ในชีวิต เริ่มจากการเชื่อในตัวเอง มองโลกในแง่ดีและพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง